ทีนี้เราข้ามไปดูกันต่อที่ประเทศจีนค่ะ ตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วช่วงเดือนกันยายน ประเทศจีนหันมาใส่ใจและก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการปฏิรูปกองทัพมากยิ่งขึ้นนะคะ ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้ตอนช่วงเช้าค่ะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ก็ได้ลงไปตรวจศูนย์บัญชาการรบร่วม แล้วก็มีการออกมาเรียกร้องให้ระบบบัญชาการรบร่วมนั้นมีความเป็นจีนต่อไปค่ะเมื่อวันนี้ช่วงเช้าประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เลขาธิการคณะกรรมการกลางแห่งพรรคคอมมิวนิสต์จีน ประธานคณะกรรมาธิการทหารกลาง หรือว่า ซี เอ็ม ซี และผู้บัญชาการทหารสูงสุด ได้ลงไปตรวจสอบศูนย์บัญชาการรบร่วมของ ซี เอ็ม ซี โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้เรียกร้องให้ศูนย์ปฏิบัติการตามยุทธศาสตร์ ภายใต้สถานการณ์ใหม่ให้ฉับไว และมุ่งเน้นไปที่การศึกษาเรื่องการสู้รบและการบัญชาการรวมทั้งขอให้เจ้าหน้าที่เปลี่ยนความคิดตนเองสมัย แก้ไขอุปสรรคเพื่อสร้างระบบบัญชาการรบร่วมที่จงรักภักดีอย่างแท้จริง มีสติปัญญาในการต่อสู้ การบัญชาการมีประสิทธิภาพกล้าหาญและเอาชนะสงครามได้ โดยยุทธศาสตร์และระบบบัญชาการเชิงปฏิบัติการจะมีประสิทธิภาพใช้ได้ผลทั้งในช่วงสงบและยามศึกสงครามค่ะนอกจากนี้ผู้นำจีนยังเน้นย้ำให้ศูนย์บัญชาการรบร่วมต้องมุ่งเน้นที่หน้าที่หลักในการบัญชาการต้องจำให้ขึ้นใจค่ะว่าเป้าหมายสูงสุดก็คือการสร้างกองทัพจีนให้แข็งแกร่ง ทั้งยังกระตุ้นให้กองทัพใช้ชุดยุทธศาสตร์และยุทธวิธีที่เหมาะสมกับสถานการณ์ทั้งภายในและภายนอกประเทศค่ะนอกจากนี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงยังกล่าวทิ้งท้ายถึงความจำเป็นในการสร้างและปฏิรูปกองทัพเพื่อก่อให้เกิดระบบบัญชาการที่มีประสิทธิภาพครอบคลุมและบูรณาการเพื่อความก้าวหน้าในการบำรุงรักษาและพัฒนาความสามารถของศูนย์ค่ะต้องยอมรับนะคะว่ายักษ์ใหญ่อย่างประเทศจีนให้ความสำคัญกับทุกๆด้านเลยไม่ว่าด้านเศรษฐกิจวิทยาศาสตร์รวมไปถึงด้านความมั่นคงด้วยค่ะ